สวัสดีเพื่อนๆชาวเข้มมะลิวัฒน์นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้เราจะเล่นเกมอะไรกันออนไลน์กันนะครับตอนนี้พี่เข้มก็มีโคนะที่เราสร้างกันไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะ part ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่พี่เข้ม AB ให้ตัวเองได้ด้วยเห็นไหมนะครับ วันนี้นะครับพี่เข้มจะมารับของนะครับเป็น Daily Login นี่ Daily Login วันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่ 20 นะครับเป็นหมวกเนโกะมิมี่นะครับผมเป็นหมวกที่เราจะเอาไว้ใส่เนี่ยแล้วก็กลายเป็นแมวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าพี่เข้มใส่แล้วพี่เข้มจะเป็นแมวหรือเปล่านะครับตอนนี้พี่เข้มได้รับมาเสร็จแล้วนะพอกดรับเสร็จปุ๊บมันจะอยู่ในกล่องจดหมายใช่ไหมพอมันอยู่ในกล่องจดหมายเสร็จปุ๊บเราก็กดรับนะครับมันก็จะไม่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับทีนี้เราก็สามารถใส่ได้ นี่ไงพี่เข้มกลายเป็นแมวแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆก็เห็นพี่เข้มเป็นแมวแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปพี่เข้มนะครับแล้วเจอกันครับ